โมซาลาห์ร่วงเต็งสามลุ้นบัลลงดอร์แฉสถิติไม่ถูกโฉลกกับเกมชิงดำ เรียกได้ว่าอยู่ดีๆก็ฟอร์มตกเอาดื้อๆครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกตัวเก่งของลิเวอร์พูลครับที่เล่นไม่ออกในเกมที่แพ้ให้กับนิวคาสเซิลในเกมรอบชิงชนะเลิศศึกคาราบาวคัพหนึ่งประตูต่อสองณสนามเวมบลีย์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับโดยเกมดังกล่าวนะครับบางโมโมซาลาห์สัมผัสบอลเพียงแค่ยี่สิบสามครั้งโดนลูกกลางอากาศชนะสองครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จหนึ่งครั้งแล้วก็เรียกฟรีคิกให้กับทีมได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นตลอดเก้าสิบนาทีครับเรียกได้ว่าแทบไม่ได้คายพิษสงให้กับทัพหงแดงเลยแม้แต่น้อยในเกมดังกล่าวครับ อย่างไรก็ตามครับหากย้อนมาดูสถิติกันจริงๆนะครับดูเหมือนว่าโมซาลาห์จะไม่ค่อยถูกโฉลกกับการเล่นรอบชิงชนะเลิศสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตัวเลขที่ออกมาครับสวนทางกับผลงานของซาลาห์ในเกมธรรมดาทั่วไปแบบน่าตกใจเลยทีเดียวครับ โดยจากสถิติครับระบุว่าโมซาลาห์นะครับยิงได้เพียงหนึ่งประตูและก็ทำไปเพียงหนึ่งแอสซิสต์เท่านั้นนะครับจากการลงสนามเก้าเกมนัดชิงชนะเลิศทั้งในระดับสโมสรและก็ระดับทีมชาตินะครับโดยประตูเดียวของบังโมเกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสองพันสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศจากจุดโทษที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ในปีนั้นด้วยการเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ส่วนแอสซิสต์ของโมซาลาห์นะครับเกิดขึ้นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งครั้งนั้นทีมชาติอียิปต์ของซาลาห์ก็ยังไม่วายจบด้วยการเป็นรองแชมป์ในรายการดังกล่าวครับนอกเหนือจากนั้นนะครับ ในแปดนัดครับที่ซาลาห์ลงเล่นในเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับซาลาห์ไม่สามารถทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ได้เลยนะครับแล้วก็มีถึงสองครั้งที่เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับประกอบไปด้วยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบแปด และก็ศึก เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับ สำหรับสถิติอันไม่น่าพิสมัยของโมซาลาห์นะครับในเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับไล่ตั้งแต่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบแปด นะครับเจ้าตัวถูกเปลี่ยนออกจากสนามครับจากอาการบาดเจ็บนะครับที่โดนเซคิโอรามอสเล่นงานแล้วก็ปีนั้นลิเวอร์พูลจบด้วยรองแชมป์ครับถัดมานะครับศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซาลาห์ไม่ได้คายพิษสงให้กับทีมชาติอียิปต์นะครับไม่ได้ยิงแล้วก็ไม่ได้แอสซิสต์เลยในเกมรอบชิงชนะเลิศในปีดังกล่าวครับถัดมาครับศึก เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโมซาลาห์ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามจากอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันครับถัดมาครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซาลาห์ก็ไม่ได้คายพิษสงนะครับยิงไปศูนย์ประตูทำไปศูนย์แอสซิสต์ในเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับถัดมาเป็นเกมคาราบาวคัพนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับซาลาห์ก็ไม่ได้จารึกชื่อของตัวเองบนสกอร์บอร์ดแต่อย่างใดนะครับคาราบาวครับเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ นะครับซาลาห์ก็ไม่ได้ลงสนามเพราะว่าอาการบาดเจ็บนะครับส่วนล่าสุด ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเงียบเป็นเป่าสากจนทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อสองในเกมรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับในฤดูกาลล่าสุดครับ ขณะเดียวกันครับบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับก็ยกให้คิลิยันเอ็มบัปเป้ครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดนะครับแซงหน้าขึ้นมาเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า แทนที่ของซาลาห์หลังกำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงอยู่ณเวลานี้ครับโดยกองหน้านินจาเต่าอย่างเอ็มบัปเป้นะครับเพิ่งจะเหมายิงสองประตูช่วยให้เรอัลมาดริดนะครับบุกไปเอาชนะเบียร์เรอัลสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะครับทำให้รวมทุกรายการครับคิลิยันเอ็มบัปเป้ ซัดไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูรวมทุกรายการนะครับซึ่งทำลายสถิติของ อาร์ ไนน์ ครับโรนัลโดตำนานดาวยิงชาวบราซิลนะครับในการเล่นฤดูกาลแรกในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวให้กับทัพราชันชุดขาวครับ สำหรับลิสต์นักเตะตัวเต็งนะครับที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเต็งหนึ่งตอนนี้คิลิยันเอ็มบัปเป้พุ่งมาเป็นเต็งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแซงหน้าโมซาลาห์นะครับที่ตกลงไปเป็นเต็งสามนะครับที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ประจำปีนี้ส่วนเต็งสองก็เป็นราฟินญาของบาร์เซโลนาครับเต็งสี่เป็นวินิซิอุสจูเนียร์จากเรอัลมาดริดนะครับเต็งห้ามีอยู่สามคนครับลามินยามาลจากบาร์เซโลนาแฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกและก็อุสมานเดมเบเล่จากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับส่วนเต็งแปดนะครับมีสองคนคือจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดและก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาครับเต็งสิบ มีสองคนด้วยกันครับนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนะครับหนึ่งเดียวจากนิวคาสเซิลแล้วก็จามามูเซียล่าแนวรุกจากบาเยิร์นมิวนิกครับ อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตณเวลานี้นะครับพวกเขายังรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนนะครับเก็บไปทั้งสิ้นเจ็ดสิบแต้มจากการลงสนามยี่สิบเก้าเกมนะครับนำห่างอาร์เซนอลอยู่ถึงสิบสองแต้มด้วยกันครับ โดยโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นโปรแกรมฟีฟ่าเดย์นะครับหลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาตินะครับหงแดงลิเวอร์พูลจะกลับมาเปิดรังแอนฟิลด์นะครับทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันที่สองเมษายนนี้นะครับคิกออฟเวลาตีสองตรง ตามเวลาประเทศไทยครับถึงตอนนั้นแฟนๆลิเวอร์พูลเหล่าบรรดาเดอะคอปนะครับก็ต้องเอาใจช่วยกันว่าลิเวอร์พูลจะกลับสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมอีกครั้งได้หรือไม่ในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับ